Certify อีกนะครับว่าปลอดภัย 100% นะครับ ตรงนี้ฮะมันคืออะไรนะครับมันคือ redox signaling molecule นะครับมันทำอะไรได้มันทำให้เซลล์เราทำงานดีขึ้น ทำไมเราต้องการมัน เซลล์เราสร้างมันไม่ได้หลังจากที่เราเริ่มโตนะฮะ13-15 ปีหายไป1ปี 1% นะฮะเมื่อหายแล้วหายเลยสร้างไม่ได้แล้วแต่เราโชคดีมากๆที่เราสามารถเติมกลับเข้าไปได้ครับ ครับผมวันนี้เราโชคดีมากๆเลยนะฮะที่มีแขกรับเชิญของเรานะครับคุณจูนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าวันนี้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ดีนะฮะแล้วมีคนไทยใช้แล้วเห็นผลไหมครับซึ่งแน่นอนนะฮะหลายๆครั้งนะฮะที่ผมถูกถามตรงนี้บ่อยๆนะครับว่าเอ๊ะเราเห็นแต่เคสของต่างประเทศนะฮะแล้วคนไทยล่ะครับ วันนี้เราจะเห็นได้มากมายนะฮะอันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังนะครับ ฟังเกสของเรานะฮะน่าสนใจมากๆเลยนะครับโอเค ครับ สวัสดีครับ
เชิญคุณจูนค่ะ ไม่ได้ยินเสียง
เปิดไมค์นะครับ
สวัสดีค่ะได้โอเคค่ะ
เนาะ โอเค
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะชื่อจูนนะคะ ก็ผู้แนะนำก็คือแม่น้ำอะค่ะ แม่น้ำที่เป็นผู้ปกครองเด็กด้วยกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ประกอบอาชีพorganize event แล้วก็ถ่ายทำโฆษณานะคะ จูนจะบอกว่า โทษค่ะโรค
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไวรัสยอดนิยม
โอเคครับ
จูนเป็นมาแล้วปีที่แล้ว แต่จูนเป็นเชื้อ UK คือเชื้ออังกฤษที่มันแรงๆอะค่ะ ปีที่แล้วนะคะ รอบหนึ่งคราวที่แล้วคือเป็นถึงขั้นลงปอดไป 50% นะคะ แล้วก็ คือรักษาคือหมอบอกว่าตอนที่ออกมาหมอบอกว่าคุณหมอดีใจมากที่ คุณรอดชีวิตออกไปได้ หมอใช้คำนี้เลยนะคะไออาการไอไวรัสตัวนั้นนะคะ ปีของปีที่แล้วอ่ะมันส่งผลทำให้ร่างกายจูนอ่ะแย่ลงไปเรื่อยๆ ถึงขั้นสุขภาพจิตเสีย ไม่อยากอยู่ อยาก ยาวยันถึงธันวาจูนเป็นเมษา แต่จูนมาจบหายคือรักษา ตอนจบตอนเดือนธันวา ซึ่งมันยาวนานมาก มันนานเกินแล้วมันทำให้สภาพจิตใจเราไม่โอเคเลยค่ะ แล้วก็มาตอนเดือนมีนาลูกชายไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็รับเชื้อมาจากที่โรงเรียน อาการของลูกก็คือ เขาปวดร้าวที่กระดูกก่อนนะคะ พอเขาปวดร้าวที่กระดูกจูนก็เริ่มเอะแล้วเอ๊ะมันเหมือนของ อาการเหมือนปีที่แล้วเลย จูนก็ ไม่แน่ใจแต่เขาหลับไปแล้ว แต่เขาเริ่มปากแดงแล้ว แต่จูนก็ test กันกับสามี ก็ยังไม่เป็น วันรุ่งขึ้นก็ test ลูก test ลูก2 ขีด พอรู้ว่าลูก2 ขีดปุ๊บจูนก็เริ่มแล้วจูนให้ลูกทาน รีด็อกนะคะ เช้ากลางวันเย็น อย่างละ1แก้ว เท่ากับ3มื้อใช่ไหมคะ แล้วก็ทาที่คอ ทาที่คอทากกหูทาถ้าเขารู้สึกเจ็บตรงไหนให้เขาทาตรงนั้นเขาปวดตรงไหนทาทุกส่วนตรงไหนที่เขาปวดร้าวทาทุกส่วนแล้วก็ประกอบไปด้วยกับกิน เป็น redox น้ำใช่ไหมคะแล้วทีนี้ <coughs> หลังจากที่ดูแลเขาก็คือจะมีวิธีการประคบในที่นี้ก็คือเอาขิงอะค่ะขิงผงอะนะคะ ละลายน้ำต้มอะค่ะต้มให้มันร้อนๆแล้วก็ ทำเป็นแผ่นผ้าเช็ดตัวอย่างเงี้ยค่ะยาวๆให้ปกข้างหลังแล้วเอาผ้าเนี่ยแลบ ตัวแล้วเอาผ้าเนี่ยห่มอีกทีหนึ่งเพื่อให้ร่างกายมันอบอุ่น แล้วก็ให้เขาอะแช่เท้าจูนเรียกให้เขาลงมาแช่เท้าอะ
อืม
ตลอดวันหนึ่งอะประมาณ3 รอบแล้วก็ทำอย่างเงี้ยเขาอะแล้วพอผลออกมาคือทั้งกินแล้วทั้งเรา ดูแลเรื่องประคบด้วยนะคะแล้วก็ทานวิตามินซี3 มื้อ
อืม
ก็ <coughs> เขาก็วันรุ่งขึ้นเขาก็หายตรวจแล้วก็เหลือขีดเดียวแต่จูนก็ยังให้เขาทาน redox อยู่นะคะ ยังให้ทานแบบว่า ต่อจนถึงประมาณอีก 3-4 วันหลังจากนั้นก็ให้เหลือวันละแก้ว
อืม
ขนาดแล้วพอลูกหายปุ๊บ ตกค่ะมรดกตกทอดมาถึงที่จูนจูนก็รับเชื้อไปเต็มๆเลยค่ะจูนก็เริ่มแล้ววันนั้นคือจูนเริ่ม คืออาการเหมือนตอนที่จูนเป็นปีที่แล้วเลยแล้วคุณหมอเคยพูดกับจูนว่า ห้ามเป็นอีกเพราะถ้าเป็นอีกจูนถึงตายได้เพราะปอดจูนยังไม่แข็งแรง
อืม
ขณะเวลาพูดขนาดนี้จูนยังมีแบบว่าบางทีบางจังหวะมันก็เหนื่อยแล้วก็หอบนะคะ
อืม
แล้วก็เขาก็หมอเขาเตือนอย่างนี้พอลูกรู้ว่าจูนเป็นลูกชายกลัวมากลูกชายบอกเขาก็จะปลอบใจว่าคุณแม่คุณแม่ไม่ตายหรอกเชื่อลูกเถอะคุณแม่ไม่ตายหรอกคุณแม่ต้องหายลูกยังหายเลยเดี๋ยวคุณแม่กิน redox เลยนะเดี๋ยวคุณแม่จะหาย แล้วเขาก็เดินมาบอกคุณแม่ลูกขอบคุณคุณแม่มากๆเลยที่คุณแม่ดูแลลูกจนลูกหาย เขาพูดอย่างนี้นะคะก็บอกโอเคแต่สภาพตอนนั้นไม่ได้ละจูนมีอาการคือตัวร้อน
อืม อืม
ตัวร้อนแล้วร้อนหนาวหนาววูบวาบวูบวาบจูนเอาและจูนก็แช่เท้าก่อนเลยพอแช่เท้าปุ๊บแล้วจูนก็พอขึ้นห้องปุ๊บจูนก็มีอาการปวดร้าวที่กระดูกเหมือนกันค่ะ ปวดทั้งตัวเลยสามีก็นอนอยู่ด้วยสามีต้องคอยนวดน่ะทั้งตัวเลยค่ะเพราะมันนอนไม่ได้มันทรมานมากแอร์ไม่ได้เปิดเท่ากับว่าวันนั้นคือไม่เปิดแอร์แต่ว่ารู้สึกหนาวห่มผ้า แต่พอตอนเราก็ตรวจเลยนะตอนนั้นก็ไม่ขึ้น นะวันนั้นกินไปแล้วนะคะ2 แก้วตอนคืนพอเริ่มรู้แล้วเป็นแน่ชัวร์ๆพอเช้า test ปุ๊บขึ้น2 ขีดค่ะ
อืม
เท่านั้นแหละจูนก็แบบว่าหัวใจแวบไปถึงที่ตะตุ่มเพราะว่าเสียงหมอที่เขาเคยพูดกับจูนอ่ะมันก้องอยู่ที่หูว่าอย่าเป็นอีกเดี๋ยวตาย นะคะแล้วทีนี้
อืม
พอรู้ว่าเป็นปุ๊บจูนก็เลยเช้ามาจูนก็เลยกินทานอีก2แก้ว
อืม
แล้วก็ทำเหมือนลูกเลยทุกอย่างคือทา เจ็บตรงหูคือมันเจ็บคอใช่ไหมคะเราไม่รู้ทำไงเราก็กินแล้วแล้วจูนก็ทามันเจ็บตรงไหนก็ทาตรงนั้นนะคะทาทุกที่ที่มันเจ็บแล้วรู้สึกปวดทาปอดกลัวปอดกลัวลงปอดก็ทาที่ปอดทาหน้าอกอะไรก็ทาหมดเลยค่ะ
อืม
<coughs> แล้วก็ประคบทำเหมือนลูกแล้วก็ทานวิตามินซีค่ะ แล้วก็แช่เท้าเหมือนลูกเลยแล้วก็พอหลังจากนั้นจูนเป็นประมาณจูนตรวจเจอตอนเช้าใช่ไหมคะแล้วก็จูนเป็นอีกวันหนึ่ง วันรุ่งขึ้นหายค่ะแต่ พอตรวจอีกวันหนึ่งพอเหลือขีดเดียวใช่ไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยว่า อ๋อจูนลืมบอกจูนทาน2 2 2นะคะ
อืม
ทานมื้อเช้ากลางวันเย็นอย่างละ2แก้ว
อืม
แล้วก็ <coughs> หลังจากหายจูนก็รู้สึกว่าโห <coughs> ไม่เลยค่ะพอหายเมื่อพอมันเห็นว่ามันขีดเดียวปุ๊บ ร่างกายมันฟื้นตัวเร็วมากจูนคือ จากคราวที่แล้วที่เป็นมันกว่าจะฟื้นตัวมันแบบว่ายากมากอาจจะเป็นเชื้อที่แรงมากกว่าเชื้อตอนนี้นะคะแต่ว่าสภาพร่างกายจูนภูมิคุ้มกันจูนยังไม่ได้แบบว่า
อืม
พร้อมที่จะรับเชื้ออีกรอบหนึ่งแต่สิ่งที่มันเห็นได้ชัดคือเนี่ยมานั่งพูดอย่างนี้ได้ถือว่าโอเคมากนะคะลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำสวยได้นี่ถือว่าโอเคมาก
ลอง อืม
จูนถือว่ามันโอเคมากแล้วจูนก็ทาน2 2 2อย่างนั้นนะคะอีกประมาณ3วัน แล้วก็ไอ้สิ่งอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ทึ่งมากสามีค่ะนอนอยู่ด้วยกัน
อืม
สามีไม่เป็น
อืม
เพราะว่าจูนก็ให้เขาทานเหมือนกันค่ะแต่สามี ไม่ได้ทาน2 2 2ทานสามีทาน1 1 1เหมือนลูก
อืม
เพราะว่ามันใกล้จะหมดค่ะก็เลยต้องประหยัด <laughs> แล้วก็เลยทาน1 1 1พอแต่ว่าเขามีอาการสวิงนะคะแบบว่ามันวูบวาบวูบวาบอยู่ในตัวแต่พอเขาทานเขาบอกเขาโอเคแล้วก็ตรวจเทส
อืม
ทุกวันก็ไม่ขึ้น
อืม
<coughs> เท่ากับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวจูนว่าสิ่งหนึ่งที่ช่วยเลยใน คือจูนว่าสารอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้าร่างกายได้ถ้าเกิด redox เราไม่ทำงานไม่เต็มที่ยังไงต่อให้ทำให้ กินให้ดีให้ตายยังไงก็มันก็ไม่ได้ช่วยไปเสริมให้เราภูมิเราแข็งแรงหรือว่าให้เราหายเร็วจูนมีความคิดอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็จูนจะบอกว่าอาการของปีที่แล้วกับปีนี้ต่างกันมาก อาการของปีที่แล้วอ่ะจูนอ่ะมีอาการคือ หายใจไม่ได้ หอบ เหนื่อยตลอดเวลา ไอแห้งๆไอแบบกระชากจากปอดอะค่ะไอแห้งๆไม่ได้กลิ่นไม่รับรส
อืม อืม
แล้วก็ แล้วคือถึงขั้นคือจูนต้องคือยาแก้อักเสบจูนกินไม่ได้แล้วจูนถึงขั้นต้องให้ทางเข้าเส้นเลือดเลยค่ะสองขวดกับอีก1เข็ม เพราะว่ามันหนักมากแล้วหมอจะพยายามให้เข้า นอน ICU แต่จูนไม่ไปจูนขอไปกักตัวกับสามีกับลูก อาการตอนนั้นคือมันเป็นเชื้อ อังกฤษนะคะมันแรงมาก แต่ว่า คนเป็นไข้หวัดธรรมดา
อืม
ไข้หวัดธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาสำหรับจูนนะคะเพราะร่างกายจูนยังไม่โอเคแต่ว่าไข้หวัดในที่นี้ไม่ใช่ไข้หวัด ไม่ใช่ไข้หวัดน้ำมูกไหลนะคะไข้หวัดเหมือนไข้หวัดอาการเหมือนไข้หวัดใหญ่ เพราะมันล้าวปวดไปทั้งตัวเลยแล้วมัน
อืม
คือมันอยู่ไม่ได้ค่ะ แต่จูนจะบอกว่าสิ่งหนึ่งต้องขอบคุณเลยที่ ขอบคุณแม่น้ำขอบคุณพี่น้ำเลยค่ะที่ทำให้จูนแบบว่ารู้จัก product ดีๆสิ่งดีๆอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดจูนไปหาหมอเพราะว่าปีที่แล้วจูนเสียเงินกับการรักษาเยอะมากหลายศาสตร์มากทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างมันไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่าพอได้ทำประคบแล้วก็ได้ทาน redox ควบคู่ไปด้วยมันเลยทำให้จูนฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แล้วรู้สึกเลยว่าจูนเป็นคนทานอาหารเสริมอยู่แล้วก่อนหน้านี้ทานรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทานเท่าไหร่มันก็รู้สึกว่ามันไม่กระชุ่มกระชวยมันก็รู้สึกมันก็ได้กินอ่ะรู้สึกว่าได้แค่ได้กิน เหมือนก็ว่าเหมือนเป็นยันกันผีว่าอ๋อฉันได้ใส่พานแล้วนะไอ้พวกนี้คงไม่เข้ามาหาเราแต่ตอนนี้กินเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
มันรู้สึก มีแรงกระชุ่มกระชวยแล้วก็ มันช่วยให้อย่างวิตามินซีกินเข้าไปมันช่วยทำให้เราอ่ะประสิทธิภาพวิตามินซีทำให้เราแบบ โอเคคือจูนกินวิตามินซีมานานมาก
อืม
อาการของจูนคือยังมีน้ำมูกไหลจามเป็นภูมิแพ้นะคะแต่ณตอนนี้ที่ทานวิตามินซีร่วมกับ redox อ่ะ อาการภูมิแพ้จูนดีขึ้นมาก
อืม
ค่ะจูนบอกเลยว่าดีขึ้นมากเพราะว่า มันจูนว่ามันทำให้วิตามินอาหารเสริมของเราอ่ะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับมันก็คือเรามีทั้งคู่แหละสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีเรื่องของวัสดุอย่างเดียวนะพอเติมวัสดุอย่างเดียวแล้วก็กินไปก็เหมือนกับว่าได้กินอย่างที่คุณจูนบอก
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช่ไหมฮะ
เหมือนใช่
ก็คือดึง ไม่ได้เราก็เฮ้ยเรากินเหมือนกับเรารู้แล้วว่าเราเหมือนกับว่าเฮ้ยเรากินไปเราต้องดีแต่จริงๆมันความรู้สึกมันยังไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะความรู้สึกมันยังไม่ใช่แต่ทีเนี้ยพอเราเติมตรงนี้เข้าไปด้วยเนี่ยไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันใช่ละไอ้วิตามินซีที่เขากินไปแล้วเขาได้ผลลัพธ์ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราได้เหมือนกับเขา
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้ค่ะ
มากเลยครับดีมากเลยใครมีคำถามอะไรไหมครับใครมีคำถามอะไรไหมครับ
ค่ะ
คุณจูนบอกว่ารอบแรกเนี่ยคุณจูนลงปอดด้วยและตอนนี้ปอดเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อคือจูนาเช็คล่าสุดเมื่อตอนปีที่แล้วนะคะประมาณ ตอนไหนวะจำไม่ได้แล้วค่ะคือก็มันก็ยังเป็นฝ้าอยู่
อืม
คือจูนมัน50%มันขึ้นไปเยอะมากอ่ะคือตอน
เดี๋ยว
อืม
แรกอ่ะมันยังไม่ถึง50พอไปถึงที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งอ่ะที่จูนไปโอ้โหเรื่องมันยาวค่ะ หมอเรียกตัวจูนเช็คคนเดียวเลยว่าเฮ้ยคุณต้อง ICU แล้วล่ะหมอโทรหาจูนระหว่างทางเลยว่า สงสัยต้องนอนที่โรงพยาบาลอยู่ ICU โรงพยาบาลเพราะว่า
อืม
ฟังจากน้ำเสียงฟังจาก การหายใจนะคือเขาเป็นห่วงมาก
อืมแล้ววัดออกซิเจนไหมครับว่ามีเหลือเท่าไหร่
ค่ะ วัดค่ะจูนไม่ถึง90ตอนนั้นอ่ะ
อืม
เป็นเยอะมาก
อ๋อไม่
เป็นยาวนานมากแม้กระทั่งระบบหายใจ
อืม
และสิ่งหนึ่งที่มันน่ากลัวมากคือพอจูนเรารับยาเชื้อราเข้าไปเยอะๆใช่ไหมคะ
อืม
ไอ้ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะไปเยอะมันเชื้อรามันขึ้นเชื้อคือเขามันเป็นผื่นจากแค่นี้เองค่ะที่ลามเป็นอย่างนี้เลยใหญ่มาก และตอนนี้คือมันก็
อืม
<coughs> พอเราไปประคบไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็น้อยลงแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่แต่จุนใช้รีดอกทาไอ้รีนู28นะคะทา
อืม
แล้วมันดีมากคือมันคือถ้าเกิดเรารู้สึกคันอ่ะเราจะไม่เกาเราเอาเนี้ยทาทาทาแล้วมันก็จะหายแล้วมันก็จะราบเรียบเลยค่ะ
อืม
นี่คือ ออกซิเจนตลอดเวลา ตลอดเวลาหมายถึงตอนกลางคืนนะคะคือกลางวันเนี่ยบางวันก็แทบจะอยู่ไม่ได้แม่น้ำจะรู้เพราะจูนบางทีแม่น้ำบอกไปหาหมอเธอไปหาหมอจูนไม่อยากไปหาหมอแผนปัจจุบันเพราะจูนรู้อยู่ว่าจูนรับยาอะไรไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ามันร่างกายมันไม่ได้แล้วอะคือต้องครอบออกซิเจนตลอดตอนนอนก็ต้องคอยครอบกลางคืนสามีต้องคอยแบบว่าคอยมาแบบสะกิดว่าตายหรือยัง
อืม อืม อืม
ขนาดนั้นเลยนะคะบางทีก็แบบว่าน้องน้องเรียกน้องน้องก็ฮะอะไรเหรอบางทีเขาเห็นจูนเหมือนกับว่าหยุดเหมือนก็หยุดหายใจเขาอยู่ดีก็เหมือนกับว่าหยุดหายใจแล้วบางทีก็เหมือนงับอากาศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรีบเอาเครื่องมาใส่
อืม
<laughs> ถึงขนาดนั้นนะคะ
อืม
อยู่มาเป็น ตั้งแต่เมษาจูนเป็นเมษาจูนจบสิ้นกระบวนการทุกอย่างที่มันหายแล้วดีขึ้นตอนธันวา
โอ้
8-9 เดือนเนาะประมาณ8-9
ยาวนานมาก
เดือนในการ
ใช่ค่ะ
ดูแลตัวเองแต่รอบสองเนี่ยหลังจากที่รอบแรกยังไม่รู้จัก
ใช่ ใช่
redox เนาะรอบสองเริ่มได้ทาน
ค่ะ
redox ก็ใช้เวลาแค่วันที่สองวันที่สามก็เริ่ม
ใช่ค่ะ
อืม
คือยังรู้สึกเลยตอนหาย
ไม่มีเชื้อแล้วเนาะ
ใช่ตอนหายอะค่ะจูนยังบอกหืมถ้าปีที่แล้วฉันเจอก่อนนะสงสัยไม่ต้องหมดเยอะขนาดนี้หรอก <laughs> หมดตังค์ไปเยอะ
รักษาตัวหมดไปเท่าไหร่ฮะบอกได้ไหม
โอ้โห ทั้งกิน เป็นแสนเนาะ
<laughs>
8-9 เดือนไม่ธรรมดา
หลายแสนนะคะทั้งกิน
เออ
ทั้งประคบทั้งรักษาโอ้เยอะอ่ะ
อืมอันนั้นคือหลัง
หลายศาสตร์มากค่ะ
จากออกจากโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่อยู่ในโรงพยาบาล
ซื้อเครื่องออกซิเจน
อืม
ค่ะ
อยู่ในโรงพยาบาลนี่ก็คืออีกค่ารักษาพยาบาลอีก
อันนั้นไม่ได้เสียค่ะรัฐบาลจ่าย
อืม
นะคะคือจูนมีภาวะพอกลับมาจูนมีภาวะปอดแฟบ
โอ้
แค่เดินขึ้นบันไดนิดนึงยังหอบแล้วอ่ะก็โทรกลับไปหาหมอหมอบอกว่า ไม่อยากให้กลับมาให้ดูอาการที่นั่นแล้วคุยกันเพราะว่าเขากลัวกลับมาแล้ว ติดอีกรอบหนึ่งคือเขาไม่อยากให้เข้าไปเลย
ปอดเสียหายค่อนข้างเยอะเนาะเป็นฝ้าเป็นเกิน 50%นะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้ว ใช่หมอก็บอกว่าอยู่จูนอยู่ในภาวะปอดแฟบค่ะ
อืม
อืม
ใช่ ประมาณนี้ค่ะ
ไม่มี
มีคำถาม
โอเค
คำถาม
ไหมคะ
ใครมีอะไรอยากถามคุณจูนไหมคะ ถ้าไม่มีวันนี้ก็ขอบคุณคุณจูนมากๆเลยเนาะนำเรื่องราวดีๆมาให้เล่าให้
คุณ คุณ ค่ะ
ค่ะ
พวกเราฟังใครมี
หน่อยค่ะ
ใคร
ว่าแล้วตอนนี้จูนดูแลตัวเองยังไงบ้างคะหมายถึงว่าจูนทานอะไรยัง
ค่ะ
อ๋อตอนนี้เหรอคะอ๋อจูนก็คือพยายาม
ไง ใช่
คือทำตัวให้ร่างกายอบอุ่นค่ะใส่ถุงเท้านอนกลางคืนก็ใช้อะไรนะไอ้ thermopad อะค่ะถ้าเกิดเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยระคายคอจูนหรือแน่นจมูกจูนก็ thermopad วางข้างหลังแล้วก็นอนทับ พอจะหลับก็ค่อยดึงออกให้ร่างกายอบอุ่นอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งคือถ้าเกิดรู้สึกว่ามีเสมหะที่คอไหนๆก็จะทาตรงโพรงไซนัสแล้วใช่ไหมจูนก็ทาทั้งหน้าเลยค่ะโบกไปทั้งหน้าเลย3รอบทาเข้าไปยัดเข้าไปในเอา cotton bud นะคะบีบแล้วก็ใช้เหมือน swab นะคะ
อืม
ล้วงล้วงล้วงไม่ล้วงรอบเดียวค่ะล้วง3รอบเหมือนกันค่ะถือเคล็ด
อืม
ล้วงข้างละ3รอบ3รอบพอแห้งปุ๊บแล้วก็ทาพอแห้งปุ๊บแล้วก็แหย่เข้าไปแล้วสิ่งหนึ่งที่มันรู้สึกได้เลยคือ ถ้าคนเป็นภูมิแพ้จะรู้สึกมันเสมหะมันรู้สึกว่าเสมหะที่มันเกาะอยู่ตรงเนี้ยมันไหลลงคอ มันไหลลงคอแล้วเราแบบว่าเอาออกมาได้เป็นทาง น้ำมูกแล้วบางทีมันก็กลืนลงมันคือมันลงไปเองอะค่ะ
อืมแล้วน้ำ redox น้องน้องทานยังไงคะตอนนี้
ตอนนี้จึงก็แค่เช้า2เย็น2ค่ะ
เช้าสองเย็นสอง
เพราะน้ำมาแล้วก็เลยทานได้
<laughs> ค่ะ
อืม
จริงๆถ้าคุณจูนยังปอดยังไม่ปกติทานเพิ่มได้เนาะทานเพิ่มได้
ต้อง
อ๋ออ๋อได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช้ รู้สึกว่ามีเครื่อง ออกซิเจนอยู่ที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
ลองใช้ใน
นูเบไลเซอร์ด้วยก็ดีเนาะเพราะ
เลเซอร์ใช้ตัว redox
ปอดยัง
อ๋อค่ะ
ปอดยังไม่100%
ค่ะได้
ก็ ตอนนั้นมีคนที่เขามาแชร์นะครับเขาบอกว่าใช้เครื่องช่วยหายใจมา15ปีนะฮะแต่ใช้ตัวนี้ไปแค่14วัน เขาก็ร้องไห้เลย
อืม
เขาร้องไห้เลยเขาบอกว่าทำไมป้าเขาไม่บอกเขาตั้งนาน
<laughs>
ป้าก็บอกว่าบอกไปกลัวจะไม่เชื่อแต่จริงๆเขาก็บอกเขาหามาตั้งนานแล้วเหมือนกัน นั่นแหละฮะ
ได้ค่ะ
ดีมากเลยครับใครมีคำถามอะไรไหมครับผมเปิดไมค์แล้วนะฮะไม่ทราบว่าใครมีคำถามอะไรไหม
ค่ะ
อ่าอยากถามค่ะ
โอเค ครับ
ค่ะอยากถามคุณจูนะคะว่าน้องตอนที่น้องเป็นน้องน้องลูกน้องกี่ขวบอะคะ
ค่ะ
ที่ให้ทานดีดอก
12ค่ะ
อ๋อแต่น้องแล้วน้องทานน้ำตามไหมหรือว่าน้องก็อมเหมือนที่เราทาน
ก็ทำเหมือนเราค่ะอมเสร็จแล้วสักพักประมาณ10 นาทีก็ทานน้ำตาม
อ๋อแล้ว
ค่ะ
น้องก็ทานได้ใช่ไหมคะไม่ได้แบบ
ได้จูนจะบอกว่าตอนแรกที่เขาบอกกันว่า ถ้าป่วยจะรู้รสชาติมันจะเปลี่ยน
อ่า
ตอนก่อนหน้านี้จูนทานจูนก็รู้สึกมันเฉยๆมันก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรก็เหมือนอม
ก่อยๆนิด
น้ำทั่วไปหรือว่าบางที
อ่ะ
ใช่เกิดก่อนนี้แต่
อ๋อ
ขมขมตั้งแต่ที่อมเลยค่ะ กลืนลงไปรู้สึกอื้อหือขมลงไปแบบว่า รู้สึกเลย
มันแย่มากก็
ใช
อ๋อ
่
ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เผื่อน้องไม่สบายหรืออะไรเงี้ยจะได้ให้น้องอมดูบ้างแล้ว
ค่ะ
น้องทานน้ำเยอะไหมคะตอนอมนี่ ก็ทานปกติ
ก็ ก็ทานปกติอะค่ะ
แก้วหนึ่งใช่ไหมครับ
เอาเท่าที่เขาไหวอะไรนะคะ
อ๋อ
แก้วหนึ่งใช่ไหมฮะแก้วหนึ่ง
ใช่ค่ะเขาก็กระดกขวดปกติจุนทานเป็นขวดกันนะคะแล้วก็กระดกกันเป็นขวดครึ่งขวด
อ๋อ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ดีครับ <laughs>
โอเค
โอเคครับ ใครมีคำถามอะไรไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับ ครับไม่มีขอบคุณคุณจูนมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้ามาแชร์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ได้เดี๋ยวคุณทัศน์จะได้ต่อเนาะค่ะเชิญคุณทัศน์เลยค่ะ
ได้ครับ คุณเปิ้ลบอกขอบคุณมากครับคุณจูน โอเค เรามาดูกันนะครับว่าโอเคอันนี้เรารู้กันแล้วนะ วันนี้เข้าใจผิดที่หนึ่งถ้าป่วยแค่หาหมอจากเคสคุณจูนเราจะเห็นได้ว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับเห็นไหมครับเรามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ อันนี้ก็คือการเติม redox เข้าไปคือการปรับปรุงสัญญาณภายในเซลล์นะฮะผลิตภัณฑ์เราไม่มีผลต่อการรักษาเยียวยาหรือแก้ไขทางด้านการแพทย์นะทำให้เซลล์เราสื่อสารกันดีขึ้นครับ สองเข้าใจผิดที่สองมันก็เหมือนกับไม่ว่าจะเติมเห็นไหมครับเคสคุณจูนนี่ชัดๆเลยนะฮะเติมวิตามินซีเติมอะไรต่างๆนะครับแต่กินไปก็เหมือนได้กินนะครับแต่วันนี้กินไปเหมือนได้กินกับกินไปแล้วได้ใช้นะฮะคุณเลือกเอานะครับ